สวัสดีครับพบกับวิชาพละศึกษานะครับระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ในสัปดาห์นี้นะครับคุณครูจะมาเริ่มสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ ในหัวข้อเรื่องการสร้างเสริมทดสอบนะครับสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับสัปดาห์นี้คุณครูมีคลิป ความรู้จากกรมพละศึกษานะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับในเรื่องความสำคัญและการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของเด็กและเยาวชนมาให้นักเรียนได้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ความสำคัญและการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของเด็กและเยาวชน หากคนเรามีสุขภาพดี การดำเนินชีวิตประจำวันก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นใช่ไหมล่ะครับ สภาวะของร่างกายที่อยู่ในสภาพที่ดี และระบบต่างๆสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเรียกว่า สมรรถภาพทางกาย ซึ่งแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ และสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะ สำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่นักกีฬา ควรให้ความสำคัญกับสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคและปัญหาต่างๆที่เกิดจากการขาดการออกกำลังกาย โดยมีองค์ประกอบ 5 ด้าน คือ 1. ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่ออกแรงเพื่อต้านกับแรงต้านทาน โดยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ช่วยให้ร่างกายทรงตัวต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลกได้โดยไม่ล้มนั้น เรียกว่าความแข็งแรงเพื่อรักษาทรวดทรง ซึ่งใช้ในการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน อีกชนิดหนึ่งคือ ความแข็งแรงเพื่อเคลื่อนไหวในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแขน ขา ใช้ในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน เล่นเกมกีฬาหรือออกกำลังกายครับ 2. ความทนทานของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะรักษาระดับการออกแรงติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หรือหลายครั้งติดต่อกัน 3. ความอ่อนตัว หมายถึง ความสามารถที่กล้ามเนื้อหรือข้อต่อต่างๆ เคลื่อนไหวได้ระยะทางหรือมุมมากที่สุดครับ 4. ความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด เป็นความสามารถของหัวใจและหลอดเลือดที่จะลำเลียงออกซิเจนและสารอาหาร ไปยังกล้ามเนื้อที่ใช้ออกแรงขณะทำงาน และขณะเดียวกันก็นำสารเคมีที่กล้ามเนื้อไม่ต้องการออกจากกล้ามเนื้อที่ออกแรงด้วย 5. องค์ประกอบของร่างกาย คือส่วนต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายสำหรับดัชนีมวลกายเป็นการวัดองค์ประกอบของร่างกายอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถบ่งบอกได้ว่าเรามีภาวะที่สมส่วน ผอม หรืออ้วนหรือไม่ การรักษาองค์ประกอบของร่างกายให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม จึงช่วยลดโอกาสเสี่ยงของการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ สมรรถภาพทางกายของแต่ละบุคคล สามารถประเมินได้โดยการทดสอบสมรรถภาพทางกาย เพื่อให้ทราบถึงระดับความสามารถของร่างกาย และนำไปเป็นแนวทางสำหรับเลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตนเอง หรือนำไปพัฒนาขีดความสามารถให้สูงขึ้น เพื่อต่อยอดไปสู่ทักษะด้านกีฬานั่นเอง การพัฒนาสมรรถภาพทางกายสำหรับเด็กและเยาวชน จึงทำได้โดยอาศัยหลักการออกกำลังกายที่สำคัญ 3 ประเภท ได้แก่ 1. การออกกำลังกายเพื่อพัฒนาระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด จะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องติดต่อกันประมาณ 15-30 นาทีขึ้นไป ซึ่งจะทำให้ร่างกายได้บริหารกล้ามเนื้อหลายส่วนและเกิดการเผาผลาญพลังงานโดยเฉพาะไขมัน 2. การออกกำลังกายด้วยแรงต้าน เป็นการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและความทนทานให้กับกล้ามเนื้อ เช่น การใช้อุปกรณ์เครื่องยกน้ำหนัก ลูกบอลน้ำหนัก ยางยืด และบอดี้เวทเป็นต้น 3. การพัฒนาความอ่อนตัวทำได้โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและเอ็นจนกว่าจะรู้สึกตึง และค้างไว้ในท่ายืดเหยียดนี้ประมาณ 10-30 วินาที การออกกำลังกายจะช่วยส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน สามารถพัฒนาสมรรถภาพทางกายให้อยู่ในสภาวะที่ดี ลดอัตราการเกิดโรคอ้วน ช่วยพัฒนาระบบประสาทสัมผัสและโครงสร้างสมอง ลดอาการซึมเศร้าและวิตกกังวลทำให้อารมณ์ดี เด็กที่ออกกำลังกายเป็นประจำ จึงมีโอกาสพัฒนาตนเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ ไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพที่ดีในอนาคตได้ครับ